ก่อนหน้านี้นะครับเราเรียนการอิงตัวแปรเสริมพื้นผิวทำไมเราจะต้องทำให้พื้นผิวกลายเป็นเวกเตอร์ด้วย เราก็จะเอาพื้นผิวนั้นนะที่เป็นเวกเตอร์เนี่ยมาหางานบนพื้นผิวนั่นเองนะครับก่อนหน้านี้หางานบนเส้นเขาก็เรียกว่าอินทิเกรตตามเส้น ตอนนี้หางานบนพื้นผิว เราก็เรียกว่าอินทิเกรตตามพื้นผิว สมมติว่าผมมีพื้นผิวนะยกตัวอย่างเป็นพื้นผิวทรงกลมลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเราจะหางานบนพื้นผิวเนี่ยนะหลักการมันเป็นอย่างนี้ครับผมจะจำลองพื้นผิวทรงกลมตัวนี้นะก็คือให้ถูกแบ่งเหมือนกับเป็นกระดาษชิ้นเล็ก ๆ แล้วมาประกอบกันเป็นทรงกลม ผมก็ซูมเข้าไปในพื้นที่พื้นที่หนึ่งแล้วกันนะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในกระดาษแต่ละแผ่นมันจะเล็กจนตามองไม่เห็นแต่ว่าผลปรากฏว่าพื้นที่เล็กๆตัวเนี้ยหนึ่งอันที่เป็นสีฟ้าตรงนี้นะผมซูมเข้าไปเฉพาะแผ่นนี้แผ่นเดียวนะพื้นที่สี่เหลี่ยมสีฟ้าๆตรงนี้นะครับถ้ามันเล็กมากๆเนี่ยมันจะมีเวกเตอร์หนึ่งที่เรียกว่าเวกเตอร์ n ก็คือเวกเตอร์ที่ตั้งฉากต่อพื้นผิวนี้นะครับผลปรากฏว่าถ้าเราอยากหางานเฉพาะตรงนี้นะฮะเฉพาะพื้นที่เล็กๆซึ่งสีฟ้าตรงนี้ที่ผมซูมเข้ามาให้เราเห็นเนี่ยจริงๆมันเล็กมากนะเล็กแทบจะเป็นจุดเลย ถ้าเราเอา F ก็คือแรงเนี่ยคูณกับเวกเตอร์ตั้งฉากของพื้นผิวตรงนี้ มันก็จะได้งานออกมาณจุดจุดนั้นเนี่ยจะมีงาน หนึ่ง จุดขึ้นมา พื้นที่สีฟ้าที่เรามองเห็นเนี่ยมันก็คือมาจาก อาร์ ยู วี ประเด็นคือ F เนี่ยโจทย์ให้มาอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่ n เนี่ยเราจะหาได้จากไหนนะเราเห็นว่า n เนี่ยคือเวกเตอร์ที่ตั้งฉากต่อพื้นผิวนี้เวกเตอร์ตั้งฉากเนี่ยเราหาตรงๆไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะใช้คุณสมบัติของเวกเตอร์อันหนึ่งที่เรียกว่า cross vector นะครับสมมุติผมยกตัวอย่างมีเวกเตอร์อยู่ สอง อันที่เป็นเวกเตอร์สีน้ำเงินอยู่ในระนาบเดียวกับพื้นที่สีฟ้า ถ้าผมเอาเวกเตอร์สองอันเนี่ย cross vector กันตามกฎมือขวาคือเราจะได้เวกเตอร์สีแดงก็คือเวกเตอร์ n ออกมา แต่เราก็ไม่สามารถที่จะหาสองเวกเตอร์นี้มา cross กันได้ เพราะว่าเวกเตอร์สีน้ำเงินเนี่ยตอนนี้เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไร ดังนั้นเราเลยเอา r ที่ได้นะมา curl เทียบกับ u ฮะเราก็จะได้เวกเตอร์หนึ่งอันที่อยู่บนระนาบนี้ แต่ถ้าเรามา diff อีกครั้งหนึ่งแต่ว่า diff อีกตัวแปรหนึ่งก็คือเอา r มา curl เทียบกับ v และถ้าเราเอาสองอันเนี่ยมา cross vector กันเวกเตอร์ที่ได้จากการ cross vector ก็คือตั้งฉากกับสองเวกเตอร์นี้แสดงว่าก็ตั้งฉากกับพื้นผิวด้วย ดังนั้นเราจึงได้ว่าเวกเตอร์ตั้งฉากต่อพื้นผิวคือ ru cross rv เราได้ n เสร็จแล้วเราไป dot กับ f เราก็จะได้งานณจุดนี้ออกมา แต่ถ้าเรากลับมาดูที่ภาพใหญ่เราจะเห็นได้ว่าณจุดจุดนี้พื้นที่ตรงนี้มันไม่ได้มีแค่อันเดียวใช่ไหมครับ มันมีจำนวนมากเลย แล้วเราจะหาทั้งหมดนี้ได้ยังไง อะไรที่เอาจุดเล็กๆรวมกันมหาศาล มันก็หนีไม่พ้นอินทิเกรตนั่นเองนะครับ ดังนั้นงานบนพื้นผิวจึงมีนิยามว่าการอินทิเกรตโดยที่เอา f n ก็คือเอาแรงคูณกับเวกเตอร์ตั้งฉากณจุดนั้น เสร็จแล้วเอามาอินทิเกรต dA ก็คืออินทิเกรตตามพื้นผิวทั้งหมดนี่เลยนะ มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่างานบนพื้นผิว ตัวที่เขียนข้างบนเนี่ยคือนิยาม แต่วิธีทำคืออะไร เราก็จะเห็นได้ว่า n เนี่ยมันจะต้องเป็น ru cross rv แสดงว่ามันต้องใช้อะไรครับ การอิงตัวแปรเสริมที่เราเรียนมาก่อนอันนี้ก็คือ ruv และแน่นอน f ที่จะ dot กับ n นั้นจะต้องเป็น f ที่เป็นตัวแปร u กับ v ตอนอินทิเกรตสองชั้นจะต้องเป็น du dv และนี่ก็เป็นที่มาว่าทำไมเราถึงจะต้องเรียนอิงตัวแปรเสริมก่อนหน้านี้มาเพราะว่ามันใช้ ruv มาหางานบนพื้นผิวในหัวข้อนี้นั่นเอง และตัวกล่องสีแดงที่ผมเขียนเนี่ยคือวิธีทำส่วนสีเขียวนั้นคือนิยาม และนี่คือจุดเริ่มต้นของการหางานบนพื้นผิวหรือว่าอินทิเกรตตามพื้นผิวนั่นเองครับ